สวัสดีครับ ผมนาย pottawat วานิชพิพัฒน์ รหัส 5310063200 นะครับ วันนี้จะมาทำชิ้นวางเท้า โดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ สร้างชิ้นงานแบบ part นะครับ เปิดชิ้นงานอันเก่าที่เคยทำไว้นะครับ ในครั้งที่ 2 ชิ้นวางเท้า โอเค ดูที่ฟอนต์นะครับ เลือกมาดูที่ข้างบน ซูมเข้าไปตรงนี้นะครับ สเก็ต วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน โอเค และใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดนะครับ นี่เนี่ย ให้มีขนาดเป็น 10 นะครับ
แต่เสือควรนี่ มันตัดได้อ่ะ
ข้างๆเป็น 6 นะครับ
เออเมื่อกี้เข้าไปใหม่
แล้วจุดนี้กับ
เราต้องเสียบใหม่คอมพิวเตอร์
จุดนี้เนี่ย ไม่ใช่นะครับ แบ็กกลับไป
เนี้ยไอติ๊กน้อย
Smart Dimension ให้จุดนี้กับจุดนี้เนี่ย
เออติ๊ก
ห่างกัน 2 และจุ
เออล่างติ๊กคนอ่ะเออเน็กก็เลย เน็ก
ดนี้
บอร์ด
กับจุดนี้เนี่ย ให้ห่างกัน 1 นะครับ ต่อมา ไปที่
มันลง แล้วลองอัด
Feature Extrude นะครับ ให้ความหนาเนี่ยเป็น 1 ไม่ใช่นะครับ ไปที่ Extrude Cut นะครับ
เสียงใหม่
ให้ความหนาเป็น 1
อัดไทนาเซีย
โอเค จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาไปที่ Reference Geometry นะครับ คลิก Axis เลือกเป็น Two Point นะครับ เลือกตรงจุดนี้ กับ จุดนี้ กดโอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยใช้คำสั่ง Linear Pattern
ก็โดนหรอก โอ้เดี๋ยวก็โดนหรอก ได้ยินปะ ได้ยินปะ
จุดนี้เนี่ย
สรุปมีตัดเสียงปะ
ให้คลิกที่เส้นนี้
มันตัดเสียงปะ
นะครับ และความลึกเป็น 7.2 ตรงนี้เนี่ยให้เป็น 10 นะครับ ต่อมา
ตัดปะ
ตรง Direction 2 เนี่ย คลิกที่
ไมค์มันห่วยแล้วเนี่ย
เส้นกลางนี้นะครับ
ไมค์ตั้งแต่10 ปีที่แล้วอ่ะ
ความลึกเนี่ยเป็น 12.5 ข้างล่างเนี่ยเป็น 8 นะครับ
ไปไหนวะเนี่ย เข้ามาก่อนปะ
แล้วตรง
เข้ามาอีกกี่โมง
Features to Pattern เนี่ย
โทรมา
คลิกที่สี่เหลี่ยมนี้เลยนะครับ แล้วมันจะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ
ฝากไว้ก็ได้ฝากไว้ที่กายก็ได้
ต่อมาเลื่อนลงมา กด Instance to Skip นะครับ แล้วเราก็ ลบ 8 อันตรงกลางออก นี่นะฮะ ติ๊กออกเลยนะครับ ปึ๊บ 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 ติ๊กตรงกลางออกให้หมดเลยนะครับ คลิกโอเค จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ต่อมาไปที่คำสั่ง plane เลือกเส้นกลาง กับระนาบ ติ๊กถูกอาจจะได้เป็น plane 1ขึ้นมานะครับ ต่อมา ไปที่ Sketch นะครับ กดที่ เลือกที่ front ดูแบบ front นะครับ กดระนาบนี้ นะครับ ใช้ Center Line วาด Center ก่อน ลากเส้นนี้ถึงตรงนี้นะครับ วาดสี่เหลี่ยม ตรงกลางนะครับ ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาด ให้ข้างบนเนี่ย 80 นะครับ ให้ข้างบน 80 นะครับ ให้ข้างๆเนี่ย เป็น 12ต่อมา ใช้ Extrude นะครับ ให้มันยืดออกมา 3 นะครับ
อะไรโทรอะไรหาพ่ออะไร
โอเค ต่อมาใช้ Fillet ลบมุม
ใช่ใช่
ให้ลบมุมเนี่ยเป็น 1 นะครับ
แล้วนอนอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ติ๊กถูก โอเค ต่อมาเนี่ยใช้คำสั่ง mirror นะครับ mirror
แล้วแต่น็อตเลย
คลิกที่ plane มันจะมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกที่ระนาบนี้ด้วย แล้วกดโอเค จะได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อมาเรามาลบ ขอบชิ้นงานที่เหลือนะครับ โดยใช้ fillet ครับ รัศมีเป็น 2กดคลิกที่ระนาบที่เราต้องการลบเลยนะ แล้วคลิกที่เส้น
ล่าม
เส้นนี้นะครับ แล้วคลิกที่เส้นนี้ คลิกโอเค เลือก Feature Expert นะครับ รอจนกว่ามันจะเสร็จ เรียบร้อยนะครับ ลบขอบชิ้นงานเรียบร้อยแล้วต่อมาเรามาใส่สีกันนะครับ โดยให้เป็นสีเหลืองนะครับ คลิกโอเค เสร็จแล้วนะครับ ชิ้นวางเท้า ขอบคุณครับ